สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย สีกันรั่วซึม ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง ลูปซิล ยาสีฟันซอลส์ ปลากระป๋องโรซ่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เวทีของนักสู้ชีวิตทั่วประเทศเพราะนี่คือรายการ ครับในช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยครับสำหรับนักสู้ชีวิตที่ชนะในรายการของเรานะครับจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง มีกิจกรรมดีๆให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมกิ๊กดูออนทัวร์ซึ่งในงานนะครับจะมีการประกวดร้องเพลงชิงเงินรางวัลนะครับและชมคอนเสิร์ตสุดมันกับกลุ่มศิลปิน เจ จี เอ็ม นะครับจากรายการกิ๊กดูสงครามเพลงนะครับและเหล่าศิลปินดาราอีกมากมายเลยทีเดียวพบกันได้นะครับในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดระยองครับ
นั่นคือเรื่องราวดีๆหากเราจะมีคอนเสิร์ต จันทร์พันดาวสัญจรต่างจังหวัดเมื่อไหร่
ครับ
นะครับเราค่อยพาประกาศประกาศทีหลัง วันนี้ยังไม่มี
รีบพูดรีบพูด
ค่อยค่อยมาประกาศที่หลังครับ
ยังไม่มี
อ่าอ่า
ผม
แต่วันนี้เป็นเรื่องราวดีๆเป็น
ค่ะ
อืม
เทปพิเศษ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าซีรายการเรานักสู้ชีวิตมากันมากมายและแต่ละหนึ่งเทป
ครับ ฮะ
ครับ
สองท่าน
ครับ
อืม
ต้องตกรอบไปท่านหนึ่งหรือบางคนก็อาจจะ
ใช่
ได้ได้ได้รางวัลในรอบที่อยู่ในห้องส่ง
อันในรอบในรอบปกติ
อืม
อือฮึ
อ่า
แต่โหวตไม่ได้เข้ามาอีก
ไม่ได้
เออ
ใช่
มาครับบางทีเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเสียดายทีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราลองมีเทปพิเศษไหมครับคุณผู้ชมครับ
อืม
อ่า
ว่า
อ่า
คนที่คุณผู้ชมคิดว่าน่าจะได้เข้า
จะ
ได้เข้ารอบ
รอบแต่ไม่ได้เข้า
อ่า
ไม่ได้ไปต่อมา
นี่ใช
จะลืมไป่แล้ว
ให้ทุกคนได้รำลึก
อ่า
ไง
เช่นคน
อย่างเช่น
วันดี
นี้ก็เหมือนกันนะ
อย่างเช่น
คนนี้มีชีวิตเรื่องราวที่น่าสนใจ
ครับ
เป็นไง
แต่เขาก็ตกรอบไปก็น่าเสียดายแล้วร้อง
อืม
อ่าดีดิว
เพลงได้ดีด้วยชอบ
ค่ะ
ผมขอพูดเลยคนแรกเลย
มาก
คะ
คุณลุงสุภาพจำได้ไหม
อ่า
อ่า
อา
สุภาพบุรุษเยนเทิลแมนโรคไต
อ
อ่
อ่านะ
า
า
ฮะคุณลุงสุภาพนะฮะท่านเป็นโรคไตนะครับแล้วก็มีอาชีพเก็บขยะขายนะฮะ
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วอย่าลืมว่าสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือภรรยาทิ้งไปแบบโอ้โห
แล้วก็ลเป็นพ่อ อา
อืม
แต่เราก็เคารพในเรื่องของทางความ
อัน
อ่
รักระหว่างครอบครัวนะฮะ
นั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องของ
า
แต่แต่เราก็รู้สึกว่าด้วยวิธีการพูดของคุณลุงสุภาพว่า
ทางครอบครัวของท่าน
อืม
เออเนี่ย อยากให้เก็บเบอร์เอาไว้
ครับ
นะผมยังจำประโยคนี้ได้
เออ
เผื่อว่าเผื่อว่าแกเป็นอะไรไป
อยากให้เก็บเบอร์เผื่อว่าเขาเป็นอะไรไปนะฮะ
ฟังเสียเราหดหู่เลยนะ
จะได้โทรหาลูกได้
เรียกได้ว่าเรื่องราวหลังจากเทปออกอากาศไปนะครับทางช่องเจ็ดสีได้
ครับ
ค่ะ
ไปทำเขาเรียกว่าไปตามติดชีวิตของคุณลุงสุภาพ
ไปทำสกู๊ปอ่า
อ่า
จนกระทั่งได้รางวัลนะฮะคุณพ่อดีเด่นเลยนะฮะ
พ่อดีเด่น
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้เราลองไปติดตามชีวิตเขาดูนะครับว่าหลังจากที่เขาไม่ได้เข้ารอบเนี่ยชีวิตของคุณลุงสุภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ อยากรู้เหมือนกันค่ะ
ทีมงานเราไปตามติดชีวิตเขาเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะไปชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับผมชื่อลุงสุภาพด่านลำมาจากที่ป่วยเป็นโรคไตและได้ไปออกรายการจันทร์พันดาวจำกันได้ไหมครับตั้งแต่ผมไปออกรายการมาชีวิตดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นเพราะว่ามีกำลังใจที่ดีมีพี่น้อง ทั่วประเทศให้ความช่วยเหลือนะครับมันมีหลายท่านไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยกรุงเทพมหานครแล้วก็ต่างประเทศก็มีคือส่งเงินมาช่วยคนละหมื่นคนละห้าพันอะไรเงี้ยหลายๆท่านครับที่หนักๆเลยคือคือมีหลวงหลวงพ่อพระครูสังฆรักษ์ณรงค์ศักดิ์ทิตาสาโลที่ท่านอยู่วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ท่านได้ช่วยช่วยซื้อรถให้พี่อัพให้คันหนึ่งแล้วก็สร้างบ้านมาต่อเติมมาช่วยสร้างให้จนแล้วเสร็จทุกอย่างที่ก่อนจะไปออกรายการน่ะมันแทบจะอยู่ไม่ได้แล้วครับมีฝุ่นมีอะไรเต็มไปหมดนะครับอันนี้คอมพิวเตอร์ครับที่หลวงพ่อซื้อให้ครับแล้วก็ทุกวันนี้ท่านก็ยังช่วยเหลืออยู่มีรถปิกอัพอยู่หนึ่งคันท่านได้เมตตาซื้อให้ผมรับส่งนักเรียนแล้วก็ยังหาของเก่าอยู่จากที่จะไปไม่รอดแล้ว พอไปออกรายการก็รู้สึกดีขึ้นหน้ามือไปหลังมือมีอีกรูปหนึ่งครับที่อยู่จังหวัดชลบุรีคือท่านชื่อพระมหาสมบูรณ์ท่านอยู่วัดนอกอำเภอเมืองชลบุรีท่านก็ได้มาร่วมสร้างบ้านหลังนี้อยู่เหมือนกันแล้วก็ท่านก็ส่งของให้เรื่อยๆซื้อจักรยานสามคันมาให้ลูกให้หลานได้ขี่ไปโรงเรียนชีวิตดีขึ้นหัวกระไดไม่แห้งคิดถึงพี่ซีคิดถึงพี่เอกคิดถึงพี่ยิ่งยงแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะครับที่ตลอดทั้งผู้กองเชียร์อยู่ในห้องส่งนะครับทุกคนที่ผมไปแล้วรู้สึกประทับใจมาตลอดนะครับอยากไปอีกนะครับอยากมีโอกาสไปอีกนะครับก็ชาตินี้คงจะไม่ลืมบุญคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการและก็ช่องเจ็ดสีและก็ทุกท่านที่มีความเมตตาผมทุกท่านนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ นี่คิดถึง
ขวัญใจพระเลยนะ
เออ
ครับ
เออ
ถ้าดีจากเนื้อในตนจริงๆ
อืม
อืม ๆ
ยังไงนะก็ต้องตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เราเชื่อ
ใช่
ใช
จริงๆในเรื่องนี้
คิด่ดีทำดียังไง
ใช่ไหม
ที่เขาบอกว่า
ก็ได้ดี
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆพี่
ที่เขาบอกว่าทำ
อ้าว
จริงๆ
ดีแล้วได้ดีไง
ทำดีแล้วได้ดี
แล้วบางคนพี่เห็นที่ไฟไหม้ข้างบ้านอ่ะเขาก็เป็นคนดีนะแต่ว่าไฟคลอกตาย
อืม ไอ้นั้นอาจจะดีใจเพราะบาปหรือเปล่า
คือคนเรามันอาจจะถึงเวลาบางทีก็แล้วแต่แต่
เออ
เอาเหรอ
หมายถึงว่าคนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจพยายามทำดีแค่ต่อหน้ารับหลังไม่ทำไงแต่สำหรับคุณลุงสุภาพคือเนื้อในตนเขาดีจริงๆโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพหน้าตาแกดู
เออ ดี
วันที่
ดูดีขึ้นเยอะเลย
สดใสมาก
วันที่มาวันแรกต้องบอกว่าแบบ
ครับ
movement ช้ามาก
ครับ
แล้วดูตอนนี้แกแข็งแรงมาก
กระฉับกระเฉ
แข็ง
ง
เลยอ่ะ
แรง
กำลังใจสำคัญ
กำลังใจสำคัญจริง
โอ้สุดยอดเลย
ปรบมือให้หน่อยนะฮะ
ค่ะ
สุดยอด
ดีใจกับคุณลุงสุภาพด้วยนะฮะ
และที่สำคัญที่สุดผมต้องขอขอบพระคุณญาติบุญทุกคนนะครับ
โอ้โหนี่น่ารักมาก
ค่ะ
ที่
ยินดี
ที่สุด
อนุโมทนาสาธุ
มากครับ
สาธุ
ขอให้ท่านปฏิบัติอะไรไว้สิ่งที่ดีไว้อะไรไว้เนี่ยขอให้ไปบังเกิดกับครอบครัวและไปบังเกิดกับสุขภาพ
ครับ
ครับผม
ชีวิตของตัวเองทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะสาธุค่
สาธุนะฮะของพวกเราเป็นตัวแท
พระเดชพระคุณหลวง
ะ
นรายการเนาะ
พ่อทั้งสองสองรูป
ครับ
อา
ด้วย
โอ้โหเนี่ยจริงๆเรารู้สึกประทับใจด้วยเลยนะครับอ้าวมาอีกท่านต่อไปเป็นไงเป็นรุ่นโหลด
อืม นี่อีกอีกหลาย ๆคน
ใคร
นี่คนนี้เลยผมโกะที่ผมโกะเด็กผมโกะ
อ่า เออนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อ
ที่อยากเป็น
น้อง
ชื่ออะไร
เจ้าวาดอ่ะ
น้องปาล์ม
อ่
น้อง
คน
า
ปาล์ม
นี้มี character
คาแรกเตอร์
character
ชัดเจนมากอาตมาอยากเป็นเจ้า
เจ้า
เจ้าอาวาส
เจ้า
อาวาส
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 ไปดูกันดีกว่า
ไม่เจอเขานานแล้วนะ ไปทบทวนเรื่องราวของน้องปาล์มกันก่อนเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพงษ์นามสกุลนาคพ่วงครับ อายุ แปด ปี อยู่โรงเรียนวัดละงาม จังหวัดนครสวรรค์ครับ ผมไว้ผมโก้ครับ โกนหัวเหลือแต่ตรงกลางครับ สาเหตุที่ผมต้องไว้ผมโก้ก็ตอนเด็กๆ ผมเป็นไวรัสลงเส้นประสาทคู่ที่ เจ็ดทำให้สั่งการบนใบหน้าไม่ได้ครับ ปากเบี้ยวตาเหล่ครับ ต้องไปผ่าตาครับ นอกจากนี้ผมยังเป็นโรคภูมิแพ้โรคเลือดกำเดาไหลบ่อยครับ พ่อกับแม่ผมแยกทางกันตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับ ผมไม่เคยเจอหน้าพ่อผมเลยครับเจ็ดปีครับ ก็เพิ่งมาหาผมปีที่แล้วครับ ดีใจครับที่ได้เจอพ่อ ทุกวันนี้ผมอยู่กับแม่ตาแล้วก็ยายครับ แม่ตาแล้วก็ยายมีอาชีพทำนาครับ ผมเป็นคนที่ดำนาที่เก่งที่สุดในโลกเลยครับ นี่เลยครับ นาที่แม่ผมชอบเขาทำอยู่ครับ ผมเป็นลูกชาวนาครับ ผมก็เลยชอบทำนาครับ นี่คือแม่ผมครับ ผมรักแม่มากที่สุดในโลกเลย
รักลูกมาก
ตอนเช้าถ้าบ้านผมไม่มีข้าวกิน ผมก็จะไปขอข้าวที่วัดจากหลวงพี่เอกินครับ แล้วก็ขอขนมจากหลวงพี่เอไปกินที่โรงเรียนครับ ตอนเย็นกลับมาก็มาช่วยหลวงพี่เอกวาดวัดถูศาลาครับ
เจ้าโกะเป็นเด็กร่าเริง นะนิสัยขยัน ชอบมาช่วยกวาดลานวัดอชอบมา เดินบิณฑบาตด้วยคอยถือของชอบมาเล่นในวัดขี่จักรยานเล่น
ผมมีความฝันว่าโตขึ้นผมอยากจะเป็นเจ้าอาวาสครับ
เพราะอะไรคะ
เจ้าอาวาสสอนให้คนเป็นคนดีครับ วัดที่ผมมาขอข้าวขอขนมกินชื่อวัดลังงามอยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเสียงครับ ผมก็เลยอยากจะมาร้องเพลงในรายการจันทร์พันดาวครับ เอาเงินมาซื้อเครื่องเสียงให้วัดครับ และที่เหลือก็นำมารักษาตัวเองครับ ผมจะสู้ครับ
ทุกคนออกรายการเราได้ดีทุกคนแหละ
ไปพบกับเขาเลยนะครับ น้องปาล์มธีรพงษ์นาคพ่วงครับ
โอ้โห
โอเค
โอ้โหโตขึ้นว่ะปาล์ม
เนาะใส่แว่นด้วย
นี่ แว่นแว่นแว่นตานี่เป็นยังไงใครตัดให้ลูก
ก็เอาเงินที่ได้ไปจากรายการจันทร์พันดาวไปรักษาตัว เอาไปตัดแว่นครับ
เออปาล์มจำได้ไหมเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง วันที่เราไม่ได้เข้ารอบ แล้วหลังจากนั้นชีวิตของน้องปาล์มเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับ ไปหาหมอมาครับหมอก็บอกว่าให้ปิดตาข้างขวาต่อ
อืมยังคงเขาเรียกว่าเป็นโรคตาขี้เกียจก็ยังคงต้องรักษาต่อไป
ปิดข้างขวาเพื่อให้ข้างซ้ายทำงานใช่ไหม
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆรายการจันทร์พันดาวที่คอยให้กำลังใจน้องปาล์มมึงลูก
ก็ขอบคุณนะครับที่ช่วย เอ็นดูผมเมตตาผม ตลอดมาครับขอบคุณครับ
ไหนๆมารายการพี่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ร้องเพลงไม่ได้นะ
อ่า
ครับ
อยากจะร้องเพลงอะไรครับน้องปาล์มวันนี้
ยิ้มแป้นครับ
เอ
ยิบแป้น
อเอาเลยยกไปที่น้องปาล์มเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงแม่ๆหน่อยจ้า ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณจะจริง ด้วยยิ้มและของคุณงามยิ่งแต่ไม่มนสิงและอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนาน อกตึงตันงามเนื้อใครเมื่อเห็นแล้วคุณยิ้มมาให้จะงามบาดใจและเย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มแล้วก็จิ้มก็จุ่มรักยิ้มคุณแก้มผมชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลงภาพนวลอนงมายิ้มแป้นหลอกลอนฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณจะจริง ด้วยยิ้มและของคุณงามยิ่งต้องมีมนต์สิงและอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนาน อกตึงตันงามเนื้อใครเมื่อเห็นแล้วคุณยิ้มมาให้จะงามบาดใจและเย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มแล้วก็จิ้มกระจุมรักยิ้มคุณแก้มบุ้มชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็หลับไม่ลง ยามนอนก็หลับไม่ลงภาพนวลอนงมายิ้มปั้นหลอกลอน ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบหนุนเนื้อกายอ่อนๆจะได้หลับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเออ ขอบคุณค่ะ
ฮะละพอเปิดฉากขูบดาวร้ายก็โผล่เสียงคนดูแล้วแม่ก็โหดาได้ ฮะละว่าออกแล้วครับนี่แหละตัวดาวร้ายคนดูปวดใจให้ยืนจ้อง